เหมือนจะมีดราม่าหลังบ้านหรือไม่นะครับยังไม่มีใครรู้หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้บริหารโตเกียวมิวสิกนะครับพร้อมกับแพรวพราวแสงทองเจ้าของคณะหมอลำแพรวพราวแสงทองและเพลงพิมดาดานักร้องหมอลำเจ้าของเพลงดังหอยใจบั้งไฟแสนที่มาร่วมกันแถลงข่าวเปิดใจว่าทางเพลงพิมลดานะครับขออยู่กับคณะหมอลำแพรวพราวและขอยกเลิกสัญญากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับก็มีการเปิดเผยว่าน้องนี้จะย้ายไปอยู่กับแพรวพราวแสงทองซึ่งทางค่ายก็เคารพการตัดสินใจของน้องเพลงซึ่งไม่ห่วงนะครับส่วนสัญญาที่มีอยู่ก็สามารถยกเลิกได้ซึ่งน้องเพลงเป็นเหมือนลูกสาวคนหนึ่งไม่คิดค่าปรับคืนให้ทั้งหมดรายได้จากออนไลน์โตเกียวมิวสิกก็ไม่ขอเกี่ยวข้องทั้งหมดหลังจากวันนี้ก็ไม่ขอเกี่ยวข้องกับโตเกียวมิวสิกอีกต่อไปด้านแพรวพราวแสงทองนะครับเผยว่าเข้าใจความรู้สึกน้องเพลงว่าเคว้งคว้างหลังจากที่ทางด้านผู้ใหญ่ฟินแลนด์กับแพรวพราวนั้นเลิกกันซึ่งก็ต้องบอกว่าเราก็บอกเขาไปว่าให้ไปอยู่กับพ่อบิ๊กนะเพราะสัญญาอยู่กับเขาเรายกให้พ่อบิ๊กแล้วแต่หลังจากนั้นโตเกียวมิวสิกก็ให้สิทธิ์ในการตัดสินใจก็เลยทำให้น้องเพลงคิดหนักก็กลับไปคิดใหม่แพรวไม่ได้คิดว่าน้องจะมาอยู่กับแพรวเพราะสัญญาอยู่กับพ่อบิ๊กแต่พ่อบิ๊กให้โอกาสเลือกสรุปคือน้องอยากอยู่วงมากกว่าแม่น้องก็เห็นด้วยที่อยากให้เพลงอยู่กับคณะหมอลำมากกว่าค่ายเพลงด้านเพลงพิมรดานะครับก็มีการโพสต์ข้อความหลังจากที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาแถลงข่าวซึ่งเธอก็มีการระบุว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทุกคนสงสัยว่าน้องเพลงจะเลือกอยู่ที่ไหนซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่สามารถเลือกได้เพราะท่านทั้งสองทั้งพ่อบิ๊กและแม่แพรวคือผู้มีพระคุณของน้องเพลงทั้งสองท่านในเมื่อวันนี้จะต้องเลือกจริงๆน้องเพลงขอเลือกทำตามความฝันและสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะวันนี้น้องเพลงได้ตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่กับทางวงแพรวพราวแสงทองสัญญากับทางค่ายโตเกียวมิวสิกได้สิ้นสุดลงวันนี้แล้วขอบพระคุณทุกอย่างจากพ่อบิ๊กหนูจะไม่มีวันลืมพระคุณค่ะรักพ่อบิ๊กเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่สนับสนุนน้องเพลงพิมรดาหอยใจบั้งไฟแสนคนนี้มาตลอดเวลาเกือบห้าเดือนจากวันนี้ไปไม่ว่าน้องเพลงจะอยู่ที่ไหนขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยนะคะน้องเพลงไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดและจะฝึกฝนให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะขอกำลังใจให้อีหลานเด้อจ้า การตัดสินใจของเพลงพิมรดานะครับที่จะย้ายไปอยู่กับแพรวพราวก็สร้างความไม่พอใจให้ใครหลายๆคนอย่างหนักหน่วงเลยล่ะครับโดยส่วนใหญ่มองว่าเธอลืมบุญคุณของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมทั้งบอกด้วยว่าดังได้ก็ดับได้ อย่างไรก็ตามนะครับเชื่อเหลือเกินว่าการตัดสินใจของเพลงพิมพ์ลดาก็อาจจะสร้างความเสียใจให้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่บ้างแหละครับแต่ในเรื่องร้ายๆก็มีเรื่องราวดีๆเพราะว่าล่าสุดนั้นทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มีการโพสต์รูปกอดคุณแม่พร้อมบอกว่าสู่อ้อมกอดอีกครั้งและคราวนี้แม่คงกลับมาดูงานช่วยลูกหลายๆอย่างงานนี้นะครับก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมากพร้อมบอกด้วยว่าอ้อมกอดของแม่อบอุ่นเสมอ